มาทำกับข้าวใส่กล่องไปทานที่ทำงานกันนะคะ วันนี้จะทำไก่ผัดซอสนะคะ เริ่มต้นก็เอาไก่ส่วนสะโพกนะคะ มาเลาะเอากระดูกออก หั่นเป็นชิ้นพอคำเอามาทอดจนสุกเหลืองกรอบ แต่ถ้าให้อร่อยนะคะ แนะนำให้ใช้ส่วนปีกค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาตำพริกกับกระเทียม น้ำซอสนี่ดาจะใช้ซอสมะเขือเทศที่ดาทำไว้นะคะ ใส่น้ำส้ม apple cider ถ้าใครไม่มีนะคะ ก็ใช้น้ำส้มสายชูนะคะ แทนหรือไม่ก็เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมที่ตำไว้ ซีอิ๊วขาว น้ำผึ้งหรือน้ำตาลก็ได้นะคะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ให้ออกเค็มเปรี้ยวหวาน นำไก่ลงไปผัด ให้ส่วนผสมของซอสเข้ากันกับไก่แล้วก็ยกลงนะคะ ทานกับข้าวเหนียวหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบ ดาจะใช้กะหล่ำดอกนะคะ ผัดกับน้ำมัน ปรุงรสด้วยเกลือและผงปรุงรสอีกเล็กน้อย ใช้รับประทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากค่ะ